พาชมบ้านสวนหลังเล็กท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน 3049 นะคะ บริเวณทางเข้าน้ำตกคลองมะเดื่อ และใกล้ทางเข้าน้ำตกวังตะไคร้ค่ะ บ้านนะคะจะอยู่ห่างจากจุดนี้นะคะ ประมาณ 500 เมตรค่ะ และลงจากถนนเข้าไป 300 เมตรนะคะ ห่างจาก เขื่อนขุนด่านนะคะ มุ่งหน้านี่ก็คือเขื่อนขุนด่านนะคะ 5-6 กิโลเมตรนะเท่านั้นเองค่ะ 200 ตารางวาค่ะ ขาย 2 ล้านบาทนะคะ พร้อมสวนผลไม้เต็มพื้นที่ค่ะ เราไปชมรายละเอียดภายในแปลงกันเลยค่ะ เนื้อที่ 200 ตารางวา ราคาขาย 2 ล้านบาท หน้ากว้าง 25 เมตรค่ะ มีรั้วรอบขอบชิด มีบ้านหนึ่งหลังค่ะ พร้อมสวนผลไม้เต็มพื้นที่ บ้านเลขที่ 270 มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 34 ถึง 36 เมตร เข้าจากถนนหลัก 3049 เพียง 300 เมตร ห่างเซเว่น อเมซอน ซีเจ ตลาดต่างๆนะคะ เพียง 500 เมตรค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้ทางเข้าน้ำตกคลองมะเดื่อ น้ำตกวังตะไคร้ และใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้พาชมบ้านสวนตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ติดถนนสาธารณะ มีรั้วรอบขอบชิด เข้ามาจากถนนหลักประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะคะ 200 ตารางวาราคาขาย 2 ล้านบาทค่ะ ผลไม้เต็มพื้นที่เลยนะคะ มีบ่อบาดาลด้วย 1 บ่อค่ะ ด้านหน้ามีห้องเก็บของนะคะ ร่มรื่นมากๆค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะคะ ตรงนี้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายค่ะ 200 ตารางวา ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นผังให้ชมนะคะ วิวเขาชัดเจนนะคะ อาจจะมีต้นไม้บังก็เลยมองไม่เห็นภูเขาค่ะ ด้านหน้าเป็นห้องเก็บของบ่อบาดาล วางระบบรดน้ำไว้นะคะ แนวรั้วก็เป็นรั้วลวดหนามนี่นะคะ มีทุเรียนที่เห็นอยู่ 3 ต้นนะคะ มีมะยงชิดเต็มพื้นที่เลยค่ะ กระท้อนปุยฝ้าย มะม่วงนะคะ บ้าน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เป็นบ้านพักสไตล์รีสอร์ท ต้องรีโนเวทนะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดเพราะว่าเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่นะคะ ตรงนี้เป็นต้นเงาะนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ตรงนี้มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ แล้วก็ยังมีต้นมังคุดค่ะ มังคุดต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกเลยค่ะ บรรยากาศด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 34 เมตร บ้านเลขที่ 270 ค่ะ เท่ากับ 9 นะคะ ต้นใหญ่นี้เป็นต้นเงาะนะคะ ผลไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาขาย 2 ล้านบาทนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ เหมาะซื้อไว้ทำบ้านพักตากอากาศทำพูลวิลล่านะคะ ไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้วค่ะ ค่ะท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรค่ะ 0910096124 และ 0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบนบ้านกันนิดนึงนะคะ บ้านเป็นบ้านพักสไตล์รีสอร์ทค่ะยกพื้นนี่นะคะ ประมาณ 50 เซนนะคะ พื้น 50 เซน ด้านหน้าก็เป็นระเบียงนั่งชมสวนแบบนี้ค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ บ้านประวัติดีค่ะ เจ้าของ ใช้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ เข้ามาก็เป็นห้องโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ และด้านหน้านะคะ <laughs> ด้านซ้ายมือนะคะ ก็เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่ และถัดมาก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ฝ้าเพดานยังดีอยู่นะคะ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยค่ะ เก็บสีนะคะ ซ่อมแซมบางจุด แล้วก็มีห้องครัวเล็กๆ อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ออกแบบสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะ 200 ตารางวา ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ราคา 2 ล้านบาทค่ะ นี่ ด้านหลังค่ะ มีมุมนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นต้นเงาะนะคะ ตรงนี้เป็นต้นเงาะ แล้วก็มีบ่อบาดาล1บ่อนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะคะ